นุ่นเผยคลิปหลุยส์กักตัวนานจนอาการไม่น่าไว้ใจแล้ว ใช้ชีวิตคู่สุดเรียบง่ายหลังจากเพิ่งจูงมือเข้าประตูวิวาห์ไปไม่นาน สำหรับคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี นุ่นรมิดาประภาสโลบล กับหลุยส์สกอต และช่วงนี้เพราะปัญหาการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ทั้งคู่ได้มีเวลาแชร์ประสบการณ์ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมากขึ้น แถมยังได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาเป็นประจำอย่างล่าสุดสาวนุ่นก็ได้โพสต์ภาพสามีหลุยอยู่บ้านกักตัวนานๆ แล้วเกิดอาการเบื่อหน่าย ถึงขั้นไปเล็มตัดหญ้าที่หน้าบ้าน พร้อมแคปชั่นว่า ใกล้ละ ใกล้อารมณ์นี้ละ แฮชแท็ก โควิด สิบเก้า แฮชแท็ก ว่างมากลองนั่งตัดหญ้าแบบนี้ดีนะ ไม่ว่างแน่ๆ แอดหลุยส์สกอต มาช่วยกันคนละครึ่งไหม อีกทั้งยังเผยลุคเซอร์ ออกปากแซวสามีว่า ยิ่งนับวันเขาก็จะขยันสร้างลุคใหม่ๆให้เราได้เห็นตลอด เราจะเคอร์ฟิวอีกนานไหมคะ กลัวสามีเอากระโปรงมาลองอะค่ะ แอดหลุยส์สกอต แฮชแท็ก โควิด แฮชแท็ก นุ่นหลุย